ครับวันนี้เราจะมาทำเมนู ต้มจืดน้ำเต้าใส่หมูแล้วก็ผัดพริกแกงหมูใส่ผักรวมครับดูครับนี่คือวัตถุดิบแล้วครับมีหมู สันหมูครับ ผัดแกงใส่ผักใส่พวกหน่อไม้พวก มะเขือครับถั่วฝักยาวอันนี้เราจะต้มฟักหรือน้ำเต้าเองครับ มีกุ้งครับนี่ก็คือวัตถุดิบ2เมนูครับ มาต้มจืดก่อนครับ น้ำเดือดแล้วใส่ฟักลงไปน้ำเต้าครับน้ำเต้าไม่ใช่ฟักน้ำเต้า มันก็เหมือนฟักนี่แหละครับน้ำเต้า มาทำแกงจืดก่อนครับหลังจากน้ำเต้าเราสุกแล้วครับเราก็ใส่หมูกินมาลงไปครับ เติมเลย เครื่องครับ รสหน่อย รสดีหน่อย ปลานิดนึง มาครับสุกแล้วครับ ต้มจืดแล้วครับต้มจืดน้ำเต้าใส่หมูอีกแล้วครับเมนูต่อไปครับผัดแกง นะครับเมนูต่อไปผัดพริกแกงครับ แกงหมูครับ ใส่แกงลงไปครับ เผ็ดมากใส่เยอะครับเผ็ดน้อยใส่น้อย ใส่หมูกับกุ้งไปเลยครับ เลยจานนะครับใส่หมูกับกุ้งลงไปแล้วก็สุกแล้วเราก็ใส่ผักตามไปครับ ผักก็ต้องมีมะเขือมีถั่วฝักยาวมีหน่อไม้ต้มครับ ปรุงเครื่องครับ น้ำตาลหน่อยครับ ชูรสหน่อยครับ รสดีหน่อยครับ น้ำปลาหน่อยครับ หน่อยหน่อยครับ สุกแล้วขั้นตอนสุดท้ายครับใส่ใบกะเพราหลังบ้านครับปุ๊บลงไปเลย เสร็จเรียบร้อยครับ ใส่จานครับ ย่อ ใส่จานเรียบร้อยครับ แกงรวมครับ ต้มจืดครับ โอเคครับ นี่ครับต้มจืดน้ำเต้าครับ ได้มา2เมนูนี้ได้ด้วย แล้วก็กินเลยครับ2เมนูครับเช้านี้ ลุยครับ กินเยอะครับ
จริงๆก็จะเป็นรวบรวมหนังสือที่สำนักพิมพ์รวบรวมกันนะคะก็มีสำนักพิมพ์อื่นด้วยแล้วก็มีหลายอย่างก็จะเป็นหนังสือทำอาหารที่อยากทราบว่าเป็นยังไงอะไรยังไงส่วนใหญ่ที่เป็นหนังสือในตำนานของเลยเกิดมาก็จะบอกหมดเลยแต่เนี้ยใช่เขียนเกี่ยวกับประสบการณ์ของเขาตอนที่หนังสือสมัยเกิดมารู้กันทั่วไปอะไรประมาณนี้นะคะแต่เนี้ยบ้านแต่ละคนเขียนเรียกว่าบ้านเรียกว่าวังเพราะว่าถ้าใช้เงินของพระองค์คือแต่เดือนจริงๆก็คืออันนี้ที่หน้าบ้านเลยสามารถเข้ามาอ่านหนังสือมาทานกาแฟจิบชารอตู้เย็นได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าที่มีความแต่ว่าใช่นอกจากนี้แล้วยังมีไวท์เฮาส์คาเฟ่ที่นี่เช่นเดียวกัน